และแล้ว Steal a Brainrot ก็ได้ทำการอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เราจะมาดูกันนะว่าวันนี้จะมีอีเวนต์อะไรเข้ามาบ้างนะฮะ ระหว่างอัปเดตก็มีการแจก Lucky Block ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะทำการซื้อไปเปิดโชว์ให้ท่านผู้ชมดูเลยแล้วกันนะฮะ
Okay.
เรามาเปิด Lucky Block กันเลยดีกว่านะจัดไปเอากล่องแรก แล้วก็กล่องที่2ครับ กล่องแรกเกลือครับแล้วก็ขายทิ้งไปเลยนะฮะ มาเปิดต่อชั้น2กันนะ จัดไปครับผมกล่องแรกแล้วก็กล่องที่2ครับ แล้วก็กล่องที่3ตามกันไปนะฮะ โอ้เกลือหมดเลยฮะ เดี๋ยวเราจะเอาไปหลอมนะฮะถ้าตัวไหนได้ secret นะฮะ เพราะว่าผมยังไม่ได้อีก2ตัวนะ โอเคครับผม ผมยังไม่ได้ไอตัวแฝด3ตัวนะฮะ แล้วก็อีก2ตัว ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปแล้วฮะเพราะว่าติดสอบติดเรียนนะก็ ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะ มาผมอีเวนต์ใหม่มาแล้วนะ ก็จะเป็นอีเวนต์เกี่ยวกับแมวนะประมาณนี้เลยนะ นี่ครับโคตรน่ารักเลยฮะ ใครเป็นสาวกแมวเนี่ยน่าจะชอบนะสำหรับอีเวนต์นี้ ดูฮะ ความสดใสของอีเวนต์นี้ มีเพลงด้วยฮะ ก็มีการแจก แมวนะครับผม เป็นตัวละครแมวนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าแจกหรือเปล่าหรือว่าสุ่มแจก แต่ว่า ผมได้นะ ถือว่าน่ารักมากเลยนะครับตัวละครนี้ ประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับอีเวนต์นะครับหน้าตาก็ประมาณนี้เลย ก็จะมีแมวเต็ม map ไปนะครับแล้วก็ สถานะใหม่นะครับเป็นสถานะ เหมียวนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะ ระหว่างที่ดูอีเวนต์บ้านแซมมี่โผล่มาก็แวะไปดูหน่อย เผื่อจะมีพวกตัวละคร secret หรือว่าช้าง OG นะ เป็นไปได้ยากนะ มี lucky block เอ้า โอ้ท่านผู้ชมแซมมี่ได้เอาออกแล้วนะผมเก็บ lucky block ไม่ทันโอ้ เสียดายจัดนะเป็น lucky block secret นะ นานๆทีจะเจอนะครับในบ้านแซมมี่ เอาโอเคครับไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบ้านแซมมี่มาใหม่ก็ได้นะ บ้านแซมมี่โผล่มาอีกแล้วฮะ เดี๋ยวเราไปเช็คของกันดีกว่านะว่าจะมี อะไรหรือเปล่านะ ก็จะมี lucky block นะครับ รอบนี้เราทันนะ แล้วก็จะมีพวก lucky block ทาโก้นะแต่ว่าทาโก้ผมไม่น่าเอานะ โอเคเดี๋ยวเราไปเช็คชั้น2กันต่อฮะ ชั้น 2 ก็ประมาณนี้ก็จะมีตัวละคร Secret นะครับแล้วก็ Lucky Block เอา Secret ดีกว่านะ ผมจะได้เอาไปผสมนะ เอาไปหล่อมาตัวใหม่นะ มาเปิด Lucky Block กันต่อฮะ ระหว่างเกมแจก Lucky Block แล้วก็ค่อยๆทยอยเปิดนะ เกลือ ก็ขายทิ้งนะครับผม แล้วก็จะมีอีเวนต์เก่าเข้ามาด้วยนะเป็นอีเวนต์ตกปลานะ ทุกคนก็น่าจะคุ้นเคยกันนะครับผม ตกปลาหรือตกเกลือนะ แต่ส่วนตัวผมเรียกว่าตกเกลือดีกว่านะเพราะว่าไม่เคยได้ตัวดีๆเลยนะ ไม่เคยได้เจ้าเรือตัวใหม่เลยนะ ได้แต่ตัวเก่าๆเกลือๆนะ มาเปิด Lucky Block ชั้น 2 กันต่อฮะ โอเคครับผมขายทิ้งอะเกลือ ระหว่างที่รอตัวละคร Secret Drop นะแล้วก็มาตกปลารอเลยดีกว่านะ ก็ได้ตัวเกลือๆผมถือว่าตกเกลือไปเลยแล้วกันนะ ช่วงนี้ผมก็ค่อนข้างที่จะเกลือพอสมควรเลยนะไม่เคยได้แบบตัวละคร Secret กับเขาเลยนะ ตัวละครพวกตัวใหม่ๆนะ พวกมังกรเนี่ยผมเห็นบางคนได้โคตรเยอะเลยครับในกลุ่มแต่ส่วนตัวผมคือแบบ ไม่เคยได้กับเขาเลยนะได้แต่พวกตัวเก่าๆ เรามาหลอมเอาตัวละครที่เราไม่เคยได้ดีกว่านะ3ตัวข้างหลังนะ ผมยังไม่เคยได้นะครับตัวละคร3ตัวข้างหลังนะ ตอนนี้แซมมี่ก็สคริปต์ตอหลอมให้แล้วนะเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันดีกว่าว่าเราจะได้ตัวอะไรนะ เปิดเลยครับ โอเคครับตอนนี้เราไม่เคยได้นะ ก็ถือว่าดีติดไฟด้วย โอเคครับตัวเกลือๆแล้วก็ขายทิ้งครับจากการตกปลานะ อีเวนต์นี้ผมไม่ได้ไปเล่นสึนามิเลยนะ ผมกะว่าจะอยู่แบบ map หลักนะไม่ได้ไปเล่นสึนามินะ เล่นสึนามิเนี่ยผมไม่ได้ตัวอะไรเลยนะ ระหว่างที่ผมตกปลาก็มีการแจก lucky block ใหม่นะผมไม่แน่ใจนะว่าใหม่หรือเปล่านะ แต่ว่ามันเป็นสีชมพูนะครับก็เฟี้ยวดีครับเดี๋ยวเราซื้อเก็บไว้เลยดีกว่านะ แล้วก็มี diamond นะ แต่เราไปเปิดให้ดูนะครับผมผมทำการเปิดให้ดูนะ อันอื่นผมก็ซื้อนะครับถ้าเป็นโรส lucky block ผมซื้อหมดนะ เพราะว่ามันได้ตัวละคร secret ดีนะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่านะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา จัดไปครับกล่องแรกแล้วก็กล่องที่2ต่อเลยนะ ก็ เกลือผมก็ขายทิ้งนะ มาต่อที่ Lucky Block สีชมพูครับ Lucky Block ขนมหวานนะ จัดไปครับผม โอเค อย่างน้อยก็ได้ secret นะเอาไปหลอม สีชมพูอยู่แล้วก็สีชมพูกว่าเดิมนะฮะ <laughs> เพราะติดขนมหวานนะ โอเคครับ เอาซื้อจอบๆไว้ครับ เผื่อได้เอามาหลอมนะ บ้านแซมมี่ก็โผล่มาอีกแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ว่าจะมีอะไรบ้างนะ รอบนี้ ชั้นแรกก็ถือว่าเกลือนะฮะ มีแค่ตัวละคร secret นะ ชั้น 2 ก็มีตัวละคร secret ติดขนมหวานนะ ชั้น 3 ก็เกลือฮะ โอ้แต่ละชั้นนี่บอกเลยว่าโคตรจะเกลือนะฮะ เดี๋ยวผมเอา Rose Lucky Block ไปก่อนดีกว่านะ มาเปิด Rose Lucky Block กันต่อ Rose Lucky Block ที่เราเพิ่งเอามาเมื่อกี้ ดูซิว่าจะได้ตัวอะไร เกลือขายทิ้ง รอบนี้ที่แจกก็จะเป็นรสทาโก้ติดขนมหวานนะ 2 กล่องเลย ก็ถือว่าดีฮะ เดี๋ยวเราไปขายตัวละครทิ้งกันก่อน โอเค เดี๋ยวขาย secret ทิ้งกันก่อนนะ ตกได้ง่ายๆครับตัวนี้ ทำการซื้อเลย แล้วก็ขายฉลามต่อฮะ ขาย secret ตัวนี้ด้วย อันนี้ไม่น่าได้ใช้นะ เกิดปัญหาใหญ่แล้วท่านผู้ชม ผมรู้สึกว่า Steal a Brainrot จะติด bug หรือเปล่า หรือว่าเน็ตผมช้านะ มันเป็นแบบนี้2รอบนะ ตอนผมอัดตอนแรกแล้วก็เพิ่งมาเป็นรอบนี้นะ จะออกจาก map ก็ไม่ได้นะท่านผู้ชม ออกจาก map มันก็อีเวนต์มันก็จะหายนะ ผมก็จะรอแบบนี้แหละ จนกว่ามันจะมา มาแล้วนะ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมเป็นแบบผมหรือเปล่านะ ที่มันติดบั๊กแบบเมื่อกี้ แล้วผมก็ไม่ทันตัวละคร secret นะ ถ้าใครเป็นบ่อยเหมือนผมก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้ผมดูด้วยนะครับ ผม ไม่รู้ว่าผมจะเป็นคนเดียวหรือเปล่านะ บ้านแซมมี่มาอีกแล้วฮะ เราไปดูหน่อยว่าจะมีอะไรให้เราขโมยหรือเปล่านะ ก็จะมี Rose Lucky Block ครับ ส่วนชั้น 3ก็ไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวเราทำการเอา Rose Lucky Block กันดีกว่านะ ตอนนี้อีเวนต์ก็จบลงแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาเปิด Lucky Block กันให้ดูก่อนจะจบคลิปนะ ก็ช่วงนี้ก็ถือว่าเกลือพอสมควรนะ เดี๋ยวเรามาเปิด Lucky Block กันเลยดีกว่านะ โอเคครับ จัดไปครับผม ผมยังไม่ได้เจ้าบ้านแล้วก็ถอดส้วมนะ โอเค <laughs> ตัวนี้มาตลอดเลยนะ มาทุกคลิปมาทุกซีซั่นจริงๆ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ บาย